Hello everyone สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูอะโวคาโดอร่อยๆนะคะ ทำเป็นคลิปวิดีโอมาฝากค่ะทุกคน วันนี้เราจะราดน้ำผึ้งนะคะ ลงบนอะโวคาโดไปด้วย เพราะว่าเมื่อวานเรากินแบบไม่ใส่น้ำผึ้งไปแล้ว วันนี้จะมากินแบบใส่น้ำผึ้งนะคะ วันนี้เลิกงานมามีอะโวคาโดสุกพร้อมทานสองลูกนะคะ ตั้งอยู่บนตู้เย็นมีความสุขมากๆเลยค่ะ พอได้มาก่อนที่จะปอกกินนะคะ เราก็นึกถึงเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็ทุกๆคนที่ติดตามเราอยู่ อาจจะมีคนอยากจะเห็นมุมสวยๆของอะโวคาโดที่โดนราดน้ำผึ้งแบบฉ่ำๆ ก็เลยตั้งใจทำคลิปวิดีโอสั้นๆ อันนี้มาให้ชมกันนะคะ และน้ำผึ้งที่เรากำลังราดอยู่นี้คือน้ำผึ้งที่ถูก import มาจากออสเตรเลียค่ะ เป็นน้ำผึ้งป่าธรรมชาติค่ะทุกคน หอมหวานอร่อย มาดูกันค่ะ น่าทานไหมคะ น้ำผึ้งหอมๆ คู่กับอะโวคาโดอร่อยๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน